นะครับอยู่ผมคีเดกาเหมือนเดิม กะวัยรุ่นอเมริกาแล้วก็เด็กกระโปรงหนึ่งคนโอเคจบ
อ่ะทำอะไร
แป๊บพี่มิกสรุปพี่มิกเป็นวัยรุ่นอเมริกาแหละ
เออดิ
เอ้า
เขาบรรลุมุตุภาวะตอนเด้มุติปะ มุติภาวะเออใช่ เอาเลยวะลิ้นไปหมดแล้วแม่งไม่ได้นอนมาคืน <coughs> วันนี้ เด็กมีคนเห่อสกินกะไอเด็กที่มันโดนแรมมันหลอกหลอนนะครับเมื่อวาน หลายคนเลยแหละ
หมุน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 
วันนี้เขาจะเดินตามรอยแรมมัด
พี่นนท์พี่นนท์
ที่เร็วกว่าแสง
พี่นนท์พี่ รู้เปล่าว่ามันเคยมีการทะเลาะระหว่างจีนกับไทยเว้ย คือคนจีนเขาอะบอกว่าจะเอาเกาลัดมาฟาดหน้าเว้ยแล้วคนไทยด้วยคนไทยบอกว่าอะไร ทุเรียนอะ you know
<laughs> คนเห่อสกินก็เพิ่งได้มาเลย แม่งเลยเห่ออย่างนี้แหละ ปกติดี แม่งพูดวงเวียนไหมบอกแล้วมันหลอน คนคนนี้มันหลอน
ก็เบาๆปุ้ง เฮ้ย
เยี่ยม
คนมันเข้มอ่ะน้องๆไปละ
skin ใหม่แม่งเข้ม
<laughs> เดินโง่ๆแทงแม่งในป้อมเลย <laughs> โอ้โหกลางก็เดือดนะน่า มิกคิดไงจังหวะเซอร์ไพรส์วะ เอา ถ้าคิวไม่มีคิวเหรอ ถ้าคิวมาตายนะ
ใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้ว
มิกน่าจะรอคิวมาก่อนแล้วค่อยเซอร์ไพรส์แตกเลย EQ เฮ้ยชิบหายแล้วมิก ไปจังหวะนี้เฮ้ยเอาว่ะ
จังหวะเซอร์ไพรส์ตายไปอีกไหน
อีกใน โอ้โอ
เฮ้ย
้
โอ้ my god Inhuman
เอา Inhuman reaction
reaction
<laughs> แม่ง
เหลือ 25
ก็เป็นเย่
หนึ่ง
ไม่มีอะไรต้องกลัว เออเฮียมันรีเลือดอย่างเยอะเลยกูไม่ไหววะ กลัวจังเลยกูเลือดโลมาก มันเหมือนจะห้าวด้วย ห้าวแหละ ป่ามันอยู่ไหน
โดนป้อมยิงไหมไม่ว่ะ
ไม่ มันอยู่หน้าป้อมไอสัตว์มันไม่เล่นในป้อม มันไม่เซฟ <laughs> มันคิดมันเอากูได้กูก็เลยเพิ่มเกาะไปหนึ่งเย
อยู่เรื่อย
พี่นนท์พี่ผมจะเคาน์เตอร์แก๊ง
โอเคกูจะห้าว
ๆบอกแล้วเห็นไหม
เชียมันมาละ เชียมันรู้ว่ะ
ช่วยไหมช่วยดีกว่า
ดักแม่งพุ่มนี้แหละ
เฮ้ยอาคาริหายกลัวกลัว
ออฟ โหหลบเหรอหลบเหรอมึงหลบเหรอมึงหลบเหรอ เฮ้ยเคียวเดินหลอนเนี่ยเคียวเดินหลอนเนี่ย
อ้าว บอกไปอ้าว
ไว้กำลังว่า
เคียวหลอนอะไรวะ
ฮะ
ไปเคลียร์มันอะไรของมันนะ <laughs> เคียนด่านะด่าพ่อแล้ว ด่ากูทำไมเพื่อนกูรู้มึงรักกู เฮ้ยออฟกูช่วยไม่ได้ให้บิ๊กช่วยแล้ว
ออฟ
กูมึงน่าเอามันได้นะ
ถอยมา
แต่เคมันยังเบิร์ดไม่แรง ดาเมจน่าจะไม่ถึง
อุ้ยเวน ตากะลีแม่งตัวเบอร์เลยอ่ะ
ทีนี้แม่งสวย รอดูกัน สภาเคนมาเฮียเอาแม่งแทน มันน่าจะมานะ ถ้ามาตรงนี้เฮ้ยมันสงสัยแต่มันสงสัยละกูหายไปไหนวะ ได้กันมาแล้วมาแล้วกูมีอันติกูมีอันติเอาเลยไหม ออฟ
แป๊บ
ฮอน
กลางโดน
ช่วยมิกเลย
เออป่าอยู่ล่างบอกไว้ก่อน ป่าไปล่าง
เอาเลยพี่มิกเอาเลย
ป่าอยู่ล่างไหมกูก็เอาผิดสบาย เฮ้ย <laughs> อลิต้าร้องแล้ว คิวหายไปไหนวะ โอ้มาละ
เขียวอยู่ล่าง อยู่ล่างเก็บแล้ว
คิวคิวคิว โอ้ยเฉียดเจ็บ
มึงคุยกับใครวะ
เออคุยกับใครนะ คุยกับบิทแฮกเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยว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 
มาดันป้อมเหรอ ถ้าดันป้อมกูไม่โกรธ แต่มึงแย่งออฟฟานทำไม ไม่เข้าใจเลยจุดนี้
ถอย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 ทำไมสุดละ
เอาป้อมอ่ะเอาป้อมไม่ได้แม่งถอยไปก็โดนดัก เอาป้อมไปดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออฟออฟ แต่มานาใช้แค่แป๊บเดียวนะ มานาหมดอย่างนี้นะ
โอ้โหแล้วลาดกูหมดโอ้โหไปไหนก็ไปไปเยี่ยงมาทำร้ายน้องบิดแข้งกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้ยยัดเฮ้ย
อ๋อ W ไว้ W ไอ้เหี้ยกูบาง
ว้า
มันเร็วแต่มันบางอ่ะต้องเอารูนเขียวอ่ะ แรงด้วยแรงพออึด พี่แข้งโดนเบิร์ดมาช่วยอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
อีกทีเออพี่
ได้ไหม มิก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 
อันตีพี่มิก เอ้ยตีคิว
แม่งไอ้หนีเก่งสวย เวียนไปละเป็นหนีละ มังกรเลย
มานาไม่ใช้จำกัดมากเลยอะ โอ้เล่นแบบ
ข้อเสียการเล่นคาสลิน
แล้วมึงจะไอ้เชี่ยยิกได้ไหมรู้ว่าเชี่ยนั่นได้
ได้
มาก
ดูแล้วดูแล้วดู
โอ้โหมันมากมันเอาไป2คิวเลยกวนตีอย่างสวยเวน
มาดิมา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 
โอ้โหมันเทียบร้านได้ไงวะเนี่ย ฮะ
ล่างเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ล่างโดน
ได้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 เราโอ้ยแทง
ไอเมียตีอยู่
รอด
เอาไปก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 ผมร้านได้แค่แป๊บเดียวนะ
กูยกสวยอ่ะ กูถึงแล้วแป๊บนึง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 ทนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แค่นี้แหละ
เฮ้ย
เอาต่อดิคาริตะ
เฮ้ยแคทเธอรีนเฮ้ยไม่ใช่อาคาริ
ไอ้นนท์เกิดแล้ว skin มันสวยเกินไป เออ
นี่นะครับ
แต่กูได้เอ็ดว่ะโทษที
นี่คือการ นี่คือการเห่อ skin
อะไร skin นะใช่
เฮ้ยพี่หลังจากนี้ผมไม่ต้องพุ่งเข้าป่าแล้วเว้ยผมแค่พุ่งเข้าประตูฟาดไปเลย
<laughs> โอ้โหเชี่ยหมด
โอ้
โอ้ประตูหนึ่งคูลดาวน์นานด้วย
นะ
ตีป้อมดิตีคลิป
นะ
เออนั่นแหละ เธอต้องเชื่อฉัน ได้ไหม ให้เธอได้รักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ดึงหน่อยลูกดึงหน่อย ดึงหน่อย
เฮ้ยเคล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 
โอ้โหดึงไม่โดน จบ เอาเขียวดิเขียวดิทอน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  เกียจูกว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหเชี่ย frame rate กูตกอะไรเนี่ย
ไอสัตว์ได้อยากคุยกับกูใช่ไหม ฮะ
เยี่ยม
เฮกเฮกก้อนเฮกก้อนเฮกก้อน
โอเคเฮ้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 
เอ้ยรอดกันได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้
คอมโบ
เฮ้ยนนท์ทำไมเรารอดวะ
แต่กี้มัน เหลี่ยมสองตัวนั้นมันสวยมันเดินมาแบบเดินคู่กันเลยอ่ะกูเลยกลับมากู <laughs> เดินกลับมาแล้วก็ อันตีแม่ง ทำไมกูดีเลยวะ เอาไหม ด่วนด่วนขอดูก่อนดูเชิง เคียว โอ้โห
เอาเยอะ
เฮ้ย
หายเคสมาเคสมา
ไปไหนวะสัตว์ หาไปดิออฟ นั่นน่ะเคลียร์นี่เคลียร์
ไม่ได้แดกโอ้ย
โอ้โหเชี่ย ใหญ่มันท้อนนานหรือยัง
แทงมีแทงครับ
กำลังอัพอยู่
อย่าละ นิดเดียว
frame rate ตกอ่ะ หรือ30เอง โอ้ย
มานา
อีแข้งไม่เห็นเคนอ่ะลูก เขี่ยกูเลี้ยงเป็นลูกเลย
เขต
เลี้ยงลูก เฮ้ยมันว้าแบบเมื่อกี้เห็นแบบ
ใช่ มาละไปหาออฟ
มันว้าเพเกียร ดักบัฟแล้วมันก็ไปเอาบัฟ <laughs> หายไปเลย หายไปเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไม่มีอีว่ะ
ฉันมีทาง
ปั๊บ
ฉันมีทาง
มีแต่พุ่งก็เอาตัวไปเสี่ยงเคียมันตีบัตโคนทิ้งด้วย
ปั๊บปั๊บ
มาครับ
ไปดันป้อมดีกว่ามันเห็นกูแล้ว
สำรวจด้วย
โห ดากินออกดักเบด จริง มึงอึดไม่พอมันยังจะแรงอีกเหรอ
เฮ้ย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 
ไหวไหมนะ
แม่งเข้าประตูไปแล้ว
มาจุกเหรอ
<laughs> พี่ต้องเห็นคนวาร์ปสามคนพร้อมกันเว้ยนี่นนท์
เฮ้ย มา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 
เฮ้ยมิกโดนมิกโดน อยู่ไหน
ไปไป
เชี่ยมิกแตก
จะเข้ามาไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยตรงนี้อย่างเยอะเลย
อืม
ฮัลโหลมาฟักอะฮัลโหล
ว้า
ไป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 
บาดโคนไปไหนเหี้ย
ไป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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยอะไรอะ
มังเลยมังเลยมังเลย อากาลีแรงจัดแรงเวอร์แรงเชี่ยของใหม่นี่โคตรโกงอะจอมเป่าเวทอันเนี้ย
ออฟเกิดทัน
อันนี้โคตรโกงอะ
กูว่าเวทมันแรง
ออฟเกิดทัน
ทันทัน
frame rate ตกว่ะเชี่ยเล่นไม่เต็มที่เลย
ตีเลยนะตีเลยตีเลย
อยู่ดี frame rate ก็ตก
ตีเลย
ออนไลน์
ตีไงได้ให้เร็วที่สุดอะ
ไหวแหละของกูมี
แล้วก็ดึงหอกแล้วลัดกูว่าละ
ว่าแล้ว <laughs> รู้ทั้งรู้เลยดีแก่ใจ ได้จากที่ เฮ้ยแล้วปักวอร์ดแบบ safe นี่ไงไม่ต้อง save แล้วใส่แม่งเลย <laughs> โอ้โหโอ้โอ้ damage เจ๊เอ้าเคนเหมือนจะมาว่ะแต่เห็นเพื่อนแตกกันรวดเร็วไม่มาแล้ว เฮ้ยเพื่อนสักหน่อยแม่ เพื่อนมึงหายไปพริบตาเลยเมื่อกี้
แตกอร่อยในพริบตาเซเว่นเว่น
ควรรถเย็นเลย
ไหวไหมนะไหวไหมนะไหวไหมนะ
โอ้จะแตกกันนะ
ไหวไหวไหมไหวไหมมานี่หน่อยเดี๋ยวไม่ไหว
เฮ้ย
<laughs> เข้มจัดโคตรเข้มเลย ท่านนี่แหละ ลูกพี่
ลูกที่เจ้าสุริยัน
อย่าลูกพี่
มาน้ำหมดแล้วอะไปละ
แกคิดจะห้าวคนที่มีชิวบูอย่างนั้นเหรอ ไม่น่ามา เอาเลยแม่
รถชนไอ้สัส รถตูม
ทันปะวะเฮ้ยทันทันทัน
เราตีเร็วอยู่เราตีเร็วอยู่ มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก เราตีแป๊บเดียว
เฮ้ยแต่มานะแต่มานาจะหมดแล้วเนี่ย
กูสโนบอลขนาดนี้ สวยมากมีกลานมันได้
แหมก็ใช้หอกเนี่ยใช้มือเนี่ยมือเนี่ย
<laughs> มือหยิบ เอามือจิบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
อุตส่าห์ตก
เฮ้ย
แอะ
โอ้โหเชี่ยชิบหายละไม่ไหวว่ะ เฮ้ยบิดแข้งดึงมาดิลูกดึงมาลุกลุกดึงมาดึงมาดึงมา
แท็กแท็ก
ไม่ไหวละถอยก่อนถอยมิกถอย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 
พี่นนท์เนี่ย
คารีแรง
พี่นนท์เนี่ย
เลือดกูโล
พี่นนท์เนี่ย
ว่า
นี่สินะแบเรียนเลย
<laughs>
เมื่อกี้ผมข้ามสปีดฟอนแล้ววึบไปเลย
รถกูดาวรถกูดาว
เด็ก
มา เกิดละ
เฮ้ยมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายเอาให้ได้เอาให้ได้แป๊บเดียวละแป๊บเดียวมีกูอยู่
รอสมัยเลยแล้วกันกูไม่ต้องทำเชี่ยอะไรละ วันไหน
เฮ้ยเป็นหนักกูวะเฮียีกูไม่อยากเดินนำเลย
อ
เสียว นั่นไงเฮียนี้แล้วกูไม่เดินไปเวน
เฮ้ย
<laughs> เซนมันแรงกลับก่อนดีกว่า ไปก่อน ซื้อของมาหนึ่ง
วี
เฮ้ยเจ้าอ่ะ
วี วี
เฮีย ไปโฉบให้มันน่ากลัวว่ะโฉบให้มันหลอน กลับก่อนกลับก่อนถอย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 
หลอนเลย
ไปแล้ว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  ปักบอดกูว่าแล้วมันจะลืมทำไม
อ๋อ ออฟแม่ง เหมือนไปโกรธแค้นใครมาเนาะ
รู้ว่าตรงที่เธออยู่นะ
กูจะชนทีแบบรู้สึกเหมือน
ปักวอร์ดตรงนี้ได้ป่าวะ
ชนทีมึงไปต่างโลกได้เลยอะ
ใครมีวอร์ดบ้างอะปักตรงนี้ได้ไหม
มามา
ปักวอร์ดหน่อย ดักพุ่ม เฮ้ยเอาบ้าแน่ๆ
เฮ้ยถ้ามีมาหา
surprise shot เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยออฟเซอร์ไพรส์แล้ว
มันจะพุ่งใส่มึงมันจะพุ่งใส่มึง
ตอนยาก
กูแตกกูแตกแตกแตกเอ้ยแหละ ที อามกำลังไปอามกำลังไป come back
เฮ้ย หาย
จบได้วะ
ได้ได้แหละได้แหละ
เอาเวนเอาเวนเอาเวนอะจบได้เอาเวน
อุ้ยว้า น่าเกลียดว่ะ ไม่ทันทั้งตัว
อู้เจ็บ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 กูไม่รอดว่ะบาย
ตีในป้อมอย่างเดียวเลย
โอ้โหร้านแม่งดูดเลือดแรง
เอาดิคาริสต้าเอาหน่อยดิ เออ
เออ
สวยถึงมึงจะ toxic เถอะแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้มึงสวย
จบ มึงจับแฟดไว้งี้นี่เอง
ไปเลยสวยมาก จีจี
บอกเลยแม่ทันตั้งตัว